ตาติยัมปี มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะ สาธุครับในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนายเอกพรจุ้ยสำราญรอง
แต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และมติมหาเถรสมาคม ในการประชุมครั้งที่ สิบแปดทับสองพันห้า พระครูศรีวรกิจจารักษ์ วงเล็บพิทักษ์ ฉายา ถิระนาโถ อายุ ห้าสิบสอง พรรษา สามสิบเอ็ด วิทยาฐานะ เรียนธรรมหก นักธรรมเอก ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต วัดพระพุทธบาท
ครับและขอเรียนเชิญพุทธศาสนาจังหวัดสระบุรีถวาย เจ้าวัดพระศรีจังหวัดสระบุรี ประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีท่านนายก